ให้เขาเขาอุดหนุนอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงแบบเนี้ยแบบ
ปีนี้เปิดสมัครประมาณ ห้า วัน เปิดรับสมัคร ห้า วันเต็มเลยเร็วมากนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ สาม แล้วนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน โดยเครื่องดื่มอัดลมทางเลือกเพื่อสุขภาพไฮพลัสครับ แสดงความยินดีกับแทมมี่ด้วยนะครับ ปี นี้เป็นปีที่ สาม แล้ว
Planet Plus นะครับก็กับ วงการเทนนิสเนี่ยคือเทนนิสของทางต้องบอกก็ต้องบอกว่าของเป็นของไทยเบฟแล้วกันนะครับ ก็ เราก็ work กับคุณแทมมี่มาผมว่า เป็นสิบปี นะครับผมอยู่เข้าบริษัทมานี่ก็ปีที่เข้าปีที่สิบเอ็ดไปแล้วนะครับก็เข้ามาก็เจอคุณแทมมี่เลยในเรื่องของพัฒนามีทัวร์นาเมนต์เยาวชนนะครับก็มีทั้งเยาวชนมหาลัยนะครับก็ แล้วเมื่อก่อนคุณแทมมี่ก็ทำเทนนิสคลินิกก็สิ่งที่เราเน้นมากๆก็คือเรื่องของความมีน้ำใจนักกีฬาเรื่องของ sportsmanship นะครับก็ ดีใจที่ที่คุณแทมมี่ได้ สร้างรายการนี้ขึ้นมาชวน
รวมกัน หนึ่งร้อยสามสิบ
ใช่ใช่ใช่ผมก็จะชวนอาม่า วัยสร้างสรรค์วงการนะครับก็ทำให้วงการได้ได้พัฒนามีความสดชื่นมากขึ้นครับ
มงคลครับตัวแทนบริษัทเอกชนนะครับ
ครับผม
ก็เป็น เอซิก Thailand นะครับ ปีนี้
มีผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อผ้านะครับ สำหรับกีฬาเทนนิสนะครับรายการนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณแทมมี่นะครับที่เปิดโอกาสให้ เอซิส เข้ามาร่วมสนับสนุนนะครับรายการดีๆแบบนี้ก็ แน่นอนว่า มันสอดคล้องกับนโยบายของบริษัทอยู่แล้ว
เจ็ดสิบ ปีละสำหรับบางคนอาจจะแข่งกันมา หกสิบเจ็ดสิบ ปีละ แล้วก็มาเจอเด็กรุ่นใหม่ด้วย
ก็ในนามของสมาคมกีฬาเทนนิสสูงอายุไทยนะครับผมผมเองภายใต้เป็นกรรมการภายใต้การนำของคุณสุภานิมิต เอี่ยมสกุลรัตน์นะฮะท่านนายกสมาคมพอดีติดภารกิจไปต่างประเทศนะฮะผมก็เลยท้าทายน่าน่าลุ้นน่าสนุกไม่ได้แข่งกันจนแบบ
ครับ
เอาเป็นเอาตายนะครับเราเราเองก็หวังในสุขภาพ ของสูงอายุเพราะว่าสอดคล้องกับ งานวิจัยที่ที่ที่เขาได้วิจัยในระดับโลกว่าก็แค่
partner อายุมากกว่าครับ
ก็แค่ของผมก็ต้องการอีกหกสิบสามก็ครบหนึ่งร้อยสามสิบครับ
เอ็กซ์ เอส Sport เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ไม้เทนนิสบาบาแลตนะคะสำหรับลูกเทนนิสเนี่ยเราเองเนี่ยเป็นเป็นต้องบอกว่าเป็นนี้ปีที่สองที่เราเอาลูกเทนนิสเข้ามาแล้วก็ ค่อยๆทยอยสปอนเซอร์ไปที่สูงอายุนี่หายากมากนะคะที่จะเอามารวมกันได้แบบนี้เป็นแมตช์ที่จัดยากยากยากที่สุดในบรรดาในบรรดาเทนนิสเลยนะคะเพราะอยู่
ก็อยากจะเล่าบรรยากาศนะคะก็ปีนี้ปีที่สามนะคะก็ก็อาจจะได้รับการ offer จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยมันเลยพูดตรงมันมันทำนะคะเพราะว่าพี่ๆผู้จัดการทีมแทมมี่พี่จะเด็กยังไงอะไรเงี้ยไม่เป็นไรอะพี่เดี๋ยวหนูติดต่อ Academy Coach Coach แล้วก็ลองลองนักกีฬาทุกท่านรวมถึงพี่สื่อมวลชนที่ให้ความสนใจแล้วก็แล้วก็อยากจะมาแข่งขันรายการนี้ปีที่แล้วบรรยากาศน่ารักมากเรามีประกวดกองเชียร์ด้วยผลิตผลิตภัณฑ์สินค้าด้วยหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
นะครับเขาเขาสนับสนุนในในนามของหลายบริษัทบางที ขอเชิญคุณ ขอเชิญเพิ่มเติมนะครับที่มาร่วมงานกับเราใน ขอขอบคุณและอีกหนึ่งท่านครับขอเรียนเชิญคุณชลิกาโชตินันท์และการแถลงข่าว หนึ่งร้อย plus Thai Tennis League สองพันยี่สิบสี่ นะครับเพราะฉะนั้นทีม Unloser A ใช่ไหมครับจะเจอกับใคร
ซึ่งอาจจะเปลี่ยนชื่อไปก็ตามแต่นะครับ ซึ่งเอาผลงานปีแล้วมาเป็น ทีมวางก่อน
อันนี้จับเพื่อไปอยู่ บี หนึ่ง ใช่ไหมครับ
หนึ่งหรือสองค่ะใช่ค่ะ บี หนึ่ง ทีมแตนแตน
รถไฟ B
อีกนั่นหนึ่งค่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นเด็กพิษโลกใช่ไหมคะ
อ่าเดี๋ยวพี่ลงเข้าแล้วโดยอัตโนมัติ
ค่ะโอเคค่ะ เป็นแตน แต่ใช่ค่ะอ่า
อ่าโอเคนะครับอันนี้เป็น Glass House นะครับตามนั้นนะครับ
นะคะ โอ เค ค่ะขอบคุณ
โดยอัตโนมัติหมายความว่าสีลม C
สีลมซีจะอยู่สายล่างห้านะคะจะอยู่สายบนหรือสายล่างนะคะโอเคอันดับสายบนกับสายล่างค่ะอันนี้อยู่สายบนค่ะ
มีที่อยู่เรียบร้อยแล้ว อันดับห้าอยู่สายบน ครับ สายบนชื่อแรกอยู่สายบน
ค่ะมากกว่านะคะใครเอ่ยใครอยากอยู่สายบนสายล่างคะ
สายบนคือทีม
คือทีมซับมิทค่ะ
สามเมตรครับ ภาพที่สองผมขอเพิ่ม prop ได้เป๊ะเลยครับป้ายตรงมากเยี่ยมมากเลยครับวันนี้ วี ไอ พี รู้งานมาก
ขออนุญาตใหม่นะครับ กล้องล่างครับ
เรามีเตรียม